โอ้ฟองเยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหล่น นี่กำลังจะไปไหนครับ
ไปดำน้ำค่ะ
ถึงแล้ว คมไหมดูหน่อย
หนึ่งอันบาเล่เด็กแยก
นี่ปูอะฮะ ปูเสฉวนเลยอ่ะโอ้โห
ตอนหนุกไหมเยี่ยมไหม เก่งไหม
น้ำใสมากเลย Todd ครับ Todd เฮ้ย Todd ดูปลาไม่สนใจเลย ว้าว เขาไปดูปลากันนั่นน่ะ แนวนอน อะไรนะ
มือถือเราไว้ไหน
อะไรโตโยต้า
กระเป๋าตือไม่มือถือไว้ไหน
อันนี้ถ่ายกับลูก
หนึ่งสองสาม
ครับ
ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม มาเร็ว โย่
แตงอย่าผลักน้อง สอนน้อง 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 อ่ะแตงแตงไม่เหยียบ
ไหนครับ อะไรครับ อธิบายที่ไปไหนเนี่ย
ไปวิ่งสระน้ำ
สระน้ำตรงไหนชี้สิ ตรงนู้นสระใหญ่ไหม
ใจ
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เจ๋ง
ใส่รองเท้าอะไรเนี่ยสีสวยจังเลย
ทำไมสวยนะ
สวยเลย
ไอ้
ฮะ ไม่จมไงลูกอันนั้นจะไม่จมไง paddle มา อ๋อมันมันลอยมันลอยเดินไม่ได้มันลอย แทงลอยได้ไงแทงแทงเอาแขน
ถ่ายตอนเขานั่งเป็ด
No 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 ไม่เอาแตงใส่รองเท้าอยู่ครับ แตงไม่เข้าไป ออกมาทางนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่เอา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  ไปไหนลูกสวัสดีครับ ไปไหนอ่ะ แฟงจูงน้องจูงน้องไปด้วย จูงน้องไปด้วยครับไป
เออเล่นมือยังดีลูก
นี่มาถ่ายรูปตรงนี้กันนี่ แฟงซอส แฟงแฟงซอส
แต่ฉันสวนกุหลาบกว่าที่เคย มันพยายามตามรักตาม
อะไรอะลูก ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ
อีเสียง
ขี่ช้างขี่ช้างเห็นไหม เห็นคนขี่ช้างไหมลูก นู่น
เสียง ดีอ่ะน้ำ
เล่นน้ำ
เสียง
โอ้ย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 ร้อนจ้ำร้อนจ้ำ
เห็นกิ้งก่าไหมลูกก็ปีนขึ้นไปนอน
กิ้งก่า
นั่น
อุ้ย ป้าเขาบอกกิ้งก่าเห็นไหม
นั่น
ข้างบนนู้น